สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะก็จะมาไขคำตอบนะคะว่าทำไมโครงการเราชนะนะคะไม่ให้เป็นเงินสดนะคะต้องใช้เงินนะคะผ่านแอปซึ่งคาดว่าจะเป็นแอปเป๋าตังนะคะค่ะหลังจากที่ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 นะคะก็มีมตินะคะ มาตรการเยียวยาโควิด -19 นะคะ ผ่านนะคะเราชนะนะคะก็คือจะให้เปิดลงทะเบียนโครงการ ในวันที่ 29 มกราคม 2564 นะคะทาง www.raochana.com นะคะซึ่งเบื้องต้นนะคะก็จะมีผู้ที่สามารถ ใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณ 1.3 ล้านสิทธิ์นะคะให้คนละ 7,000 บาทนะคะโดยแบ่งเป็น 2 เดือนนะคะเดือนละ 3,500 บาทเนาะ สำหรับรูปแบบนะคะการใช้จ่ายโครงการเราชนะเนี่ยจะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะคะทุกคนโดยต้องนำไปใช้จ่ายผ่านระบบที่กำหนดนะคะคล้ายๆกับคนละครึ่งนะคะคาดว่าน่าจะเป็นแอปเป๋าตังนะคะ โครงการเราชนะนะคะก็มุ่งเน้นชำระค่าสินค้าเครื่องดื่มอาหารและบริการต่างๆโดยไม่รวมนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่หรือว่ายาสูบที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นนะคะก็หมายถึงว่าใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะคะไม่ซื้อสิ่งเสพติดหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ทำไมเราชนะนะคะไม่สามารถกดเงินออกมาได้ทางกระทรวงการคลังนะคะก็เปิดเผยว่าไม่สามารถกดเงินสดออกมาใช้นะคะเพราะไม่ต้องการให้มีการสัมผัสเงินสดนะคะลดการติดเชื้อจากโควิด -19 นะคะโครงการนี้เป็นการใช้สิทธิ์ไม่ใช่ให้ใช้เงินสดนะคะร้านค้าต้องสมัครเข้าโครงการเราชนะหรือคนละครึ่งนะคะเพื่อให้เกิดการหมุนเงินเศรษฐกิจในกลุ่มคนตัวเล็กนะคะก็คือคนระดับกลางและคนระดับล่างนะคะไม่เอาเงินไปใช้กับการซื้อหวยเหล้าสุราหรือเอาไปใช้กับห้างใหญ่ๆหรือนิติบุคคลนะคะต้องการให้ประชาชนเนี่ยคุ้นเคยกับสังคมไร้เงินสดนะคะ ค่ะทุกคนก็เราต้องปรับตัวกันแล้วนะคะก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่รัฐบาลเขาจัดมาให้กับประชาชนนะคะโครงการเราชนะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะลงทะเบียนสำหรับใครที่ มีสิทธิ์นะคะลงทะเบียนในวันที่ 29 มกราคม 64 นี้รถก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel นะคะกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ